โรคหลอดลมฝอยอักเสบ ถ้าอ่านออนไลน์จะเห็นว่ามีการเขียนโรคนี้ในเด็กค่อนข้างมาก แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงในผู้ใหญ่ แต่หารู้ไหมว่า โรคหลอดลมฝอยอักเสบในผู้ใหญ่ ก็พบไม่น้อย โดยเฉพาะในคลินิกโรคปอดและทางเดินหายใจ ฟังดูอาจจะเป็นคำใหม่ๆสำหรับเรา วันนี้ผมจะค่อยๆขยายความเพื่อจะตรงกับปัญหาของเรา เรามาเริ่มกัน สวัสดีครับ ผมหมอวินัยครับ วันนี้อาจจะรู้สึกเสียงหนักหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไป สามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น ผมจะพยายามพูดยาว พยายามยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เพราะปัญหา บ้านเมือง ปัญหาฝุ่น ปัญหาสภาพอากาศเรายังคงต้องจับตามองในอีกสิบปีข้างหน้านะครับ ดังนั้นความรู้เรื่องปอดอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเรา ดังนั้นตั้งใจฟังครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันครับ โรคหลอดลมฝอยอักเสบ เท้าความก่อนครับ ทำไมผมอยากจะพูดโรคนี้ อันที่หนึ่งเลยครับ คือเป็นกลุ่มโรคที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ผมให้ความสำคัญมาก แล้วก็ผมเองก็มีคนไข้เยอะมาก แต่ความชอบส่วนตัวเนี่ยมันแลกกว่า ปัญหาที่มันยังถือว่าเป็นโรคกำพร้าอยู่ โรคกำพร้าหมายถึงว่าการวินิจฉัย หลักการวินิจฉัยยังไม่ค่อยลงตัวมากในปัจจุบัน นะครับ เนื่องจาก หลอดลมฝอยเนี่ยมันมีหลายมิติ มันมีหลายข้อสรุป ดังนั้นการวินิจฉัยเนี่ยมันค่อนข้างยาก หาข้อกฎเกณฑ์ลงตัวชัดเจน ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ สี่คือมันเป็นโรคกำพร้าเพราะว่ามันไม่มียารักษาโดยเฉพาะ ห้า มันเป็นโรคที่รายงานการวิจัย ยังน้อยอยู่ หก การตรวจวิธีการตรวจยังเข้าไม่ถึงนะครับ อ่ะ ผมจะค่อยๆอธิบายต่อ ดังนั้นผมดันไปชอบอะไรที่มันกำพร้าซะด้วยนะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ แต่มันเป็นปัญหาที่เจอเยอะครับ เวลาฟังเนี่ย เวลาหมอใครก็ได้ที่ออกมาพูดเรื่องเจอเยอะ เราเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันจะเริ่มคิดเข้าหาตัวเองก่อนว่า เอ้ย เราเป็นหรือเปล่า ไม่เอานะครับ ฟังเป็นกลางก่อนนะครับ ผมพยายามจะพูดกลางๆ ไม่ให้เรา คือเราห้ามมีพฤติกรรมการโยงเข้ากับตัวเอง เอ่อ ผมพูดเสมอนะครับ <coughs> ทุกๆคลิปที่หมอแต่ละท่านออกมาพูดเนี่ย มนุษย์เราถ้าฟัง ทุกอย่างมันโยงได้หมดเลยครับ แค่เจ็บคอเนี่ย มันโยงได้ตั้งแต่ทอนซิลอักเสบ อักเสบเป็นหนอง มะเร็งทอนซิลก็ยังโยงได้เลยครับ มันโยงได้หมด ดังนั้น เอ่อ เวลาเราฟังของพวกนี้เราต้องฟังเป็นกลาง นะครับ อย่าไปฟังแล้วก็ตกใจแล้วก็ไป เอ้ย ไม่ได้ เอ้ย เหมือนนี้เลย จะต้องรีบไปหาหมอวินัย หรือต้องไปหาหมอคนนี้ ไม่ใช่นะครับ ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาผมพูดเรื่องหลอดลมใหญ่ หลอดลมกลางใช่ไหมครับ หลอดลมฝอยมันเป็นหลอดลมปลายปลาย ปลายปลายเลยครับ มันจะเล็กมาก พื้นที่หน้าหน้าตัดมันประมาณสองมิลนะเล็กมากเลยสองขีดของไม้บรรทัดมันจะอยู่ปลายปลายปอดละ มันจะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงลมที่เราสูดเข้าไปแล้วก็ไปจบที่สถานีสุดท้ายคือ ถุงลมในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะดังนั้นมันเป็น สถานีสุดท้ายนะครับ ดังนั้นซึ่งมันเล็กมากเป็นหลอดลมฝอยมันเล็กแต่ว่าปริมาณมันเยอะ มันกระจายทั่วเลยฮะอันที่สองคือตัวโครงสร้างมันเองอ่ะมันจะไม่มีกระดูกมันจะไม่มีกระดูกอ่อน แล้วมันจะเป็นหลอดลม บางๆมีเยื่อบุบางๆเท่านั้น แล้วก็มีอาจจะมีเนื้อเยื่อข้างๆมีหลอดเลือดมีน้ำเหลืองล้อมรอบมันแค่นั้นแต่มันจะไม่มีโครงสร้างเป็นกระดูกอ่อนที่สามคือปัญหาคือว่า เวลาคนไข้จะมีโรคหรือมีอาการที่เกี่ยวกับหลอดลมฝอยเนี่ย ระยะแรกมันไม่ออกอาการ มันจะเริ่มออกอาการก็ต่อเมื่อไอ้ปริมาณของหลอดลมฝอยมันโดนกินหรือโดนทำลายไปเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตามตัวเลขแต่ไม่เป็นไรครับเรา ที่ผมพยายามจะพูดคือให้เราเห็นภาพว่ากว่ามันจะออกอาการเนี่ยมันเหมือนภูเขาไฟเลยโอ้มันต้องโดนลุกลามไปอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะออกอาการให้เห็น ดังนั้นคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยคือมันโดนเป็นเยอะละมันถึงต้องลงเอยด้วยในการตรวจเยอะมาก เนื่องจากมันเล็กมากอย่างที่ผมบอกสองมิลเนี่ยงั้นพวกฝุ่นพวกเชื้อโรคพวกอะไรสารเขม่าสารพิษสารเคมีเนี่ยเล็กๆเนี่ยมันจะไปกองอยู่สุดท้ายดังนั้นมันเล็กอยู่แล้วอ่ะพอมันมีสิ่งแปลกปลอมอุดเข้ามาเนี่ยโอกาสที่มันจะ ตันอ่ะง่ายมากเมื่อกองเชื้อโรคมาปุ๊บแป๊บเดียวมันตันละพอมันตันปุ๊บอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับปลายทางออกซิเจนก็ไม่ไปถึงใช่ไหมฮะ โอเคเห็นภาพนะฮะ ปัญหาคือเวลามันเกิดการอักเสบไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตามนะ มันมีได้ทั้งสองแบบคือหนึ่งมันก็หายเลยนะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือมันหายจริงแต่มันมีร่องรอยของแผลเป็น มันมีร่องรอยของพังผืด และอย่างที่ผมบอกถ้ามันเป็นเยอะเช่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้อนาคตมันทำให้ผู้ป่วยเนี่ย เกิดทุพพลภาพได้รู้ละถึงจุดนี้เรารู้แล้วว่าหลอดลมฝอยคืออะไรเล็กที่สุด หลอดลมฝอยปริมาณมากที่สุดใช่ไหมครับหลอดลมฝอยกว่ามันจะออกอาการมันต้องโดนกินเยอะหลอดลมฝอยเวลามันโดนเล่นแล้วเนี่ยมันจะทำให้หลอดลมเนี่ยมันตันง่ายเปรียบเสมือนคลองบ้านเราเนี่ยพอมันตันปุ๊บน้ำก็ไม่ไปถึงนะฮะออกซิเจนก็ไม่ไปถึงปลายทาง แล้วก็เวลามันหายถ้าหายดีก็โชคดีไปแต่ถ้ามันหายแล้วเป็นแผลเป็นเป็นพังผืดเนี่ยอันนี้ยุ่งละ โอเค โอเคนะฮะแล้วก็สุดท้ายมันเป็นโรคกำพร้ายาก็หาได้ยากการตรวจก็ยากนะครับหมอที่มีความรู้ก็จะกระจุกอยู่แค่กลุ่มหมอปอดหมอทั่วไปก็อาจจะไม่เข้าใจเพราะหมอปอดเองยอมรับผมเองก็ยังไม่มีความรู้เยอะเลยครับเพราะว่ามันมันไม่จบครับมันเป็นตะกร้าที่ศึกษาอยู่เรื่อย ย้ำอีกทีมันเป็นหลอดลมฝอยหลอดลมเล็กถ้าโดนเล็กโดนน้อยก็อาจจะไม่ค่อยมีอาการอย่างมากก็แค่ไออะไรเงี้ย ไอ้พวกนั้นไม่ยากครับนะครับกินยาอะไรเสร็จก็จบ ผมกำลังพูดถึงในกลุ่มที่หลอดลมฝอยอักเสบนานๆหรือมีแผลเป็นนะครับหรือมีพังผืดนะครับพวกนี้จะมาด้วยไอเรื้อรังได้แล้วก็มาด้วยเรื่องหอบเหนื่อยง่าย เนี่ยครับคลินิกที่มาเจอผมคือไอเรื้อรัง หอบเหนื่อยเนี่ยหอบเหนื่อยเนี่ยเป็นตัวตัวสำคัญที่ทำให้แพทย์เนี่ยเริ่มสันนิษฐานก่อนน้ำหนักลดเบื่ออาหารไม่ค่อยมียกเว้นระยะสุดท้ายที่มันเป็นเยอะหรือมีการติดเชื้อแทรกงั้นเรารู้แค่นี้ก่อนไอเรื้อรังหอบเหนื่อย หอบเหนื่อยอะไรครับหอบเหนื่อยที่เราไม่ได้เป็นหอบหืดมาก่อนหอบเหนื่อยที่เราไม่ได้เป็นถุงลมโป่งพองหลอดลมโป่งพองหรือไม่เคยเป็นโรคปอดเลยนะอันเนี้ย สองคือเมื่อแพทย์ซักประวัติ ตรวจร่างกายเอาตรวจร่างกายก่อนเลยซักประวัติขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตรวจร่างกายเนี่ยการตรวจร่างกายมันจะมีเสียงอะไรบางในปอดนี่แหละบางอะไรบางอย่างที่ทำให้แพทย์เนี่ย เขานึกถึงหรือชวนให้คิดว่าเอ๊ะเป็นปัญหาของระดับหลอดลมฝอยหรือเปล่า อ่าโอเคนะครับ ซึ่งพอตรวจเจอปุ๊บเนี่ยแพทย์นำไปสู่ step ต่อไปคือเขาอาจจะเอ็กซเรย์เรา ทีนี้เอ็กซเรย์เนี่ยอย่างที่ผมบอกหลอดลมฝอย มันมองไม่เห็นแล้วครับด้วยเอ็กซเรย์ ถ้าเห็นก็โชคดีไปฟังดีๆนะถ้าเห็นก็โชคดีไป อาจจะเดาได้ว่าเป็นปัญหาหลอดลมฝอยมันก็มีครับมันมีลักษณะอะไรบางอย่างที่นึกหรือชวนให้คิดว่าเป็นหลอดลมฝอยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเอ็กซเรย์มันช่วยตัด choice หลายๆอย่าง พวกไอเรื้อรังเอ่อหอบเหนื่อยมาเนี่ยเอ็กซเรย์มันก็ตัด choice พวกอะไรฮะพวกโรคที่เราเจอประจำพวกติดเชื้อวัณโรคนะครับติดเชื้อในปอดโรคพังผืดปอดนะครับโรคปอดอักเสบเรื้อรังก้อนมะเร็งอะไรจิปาถะโรคใหญ่ๆเนี่ยเอ็กซเรย์มันจะเห็นเลยภาพใหญ่ๆมันจะเห็น อันนี้ตัด choice ได้งั้นหมอก็บอกอ่ามันไม่มีโรคอื่นแน่ๆอ่ะก็กลับมาโฟกัสที่หลอดลมฝอย พอเอ็กซเรย์ไม่มีอะไรเขาก็จะทำเดินหน้าสู่การเป่าสมรรถภาพปอด เป่าสมรรถภาพปอดเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ มันก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้าง อย่างที่ผมบอกกว่ามันจะเห็นเนี่ยมันจะต้องโดนกินประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลที่ผมมีนะครับ งั้นการเป่าเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์นิดๆหน่อยๆโผล่ให้เห็น น้อยครั้งที่จะตรวจเจอนะครับน้อยครั้งที่จะตรวจเจองั้นปอดเป่าปอดอาจจะช่วยแต่อาจจะไม่ช่วยก็ได้นะครับงั้นคนไข้ก็จะอ้าวหมอให้ตรวจเอ็กซเรย์ก็แล้วเป่าปอดก็แล้วทำไมหมอยังตรวจไม่บอกไม่ได้ก็อย่างนี้เลยครับ ถ้าเป่าเจอก็ช่วยถ้าเป่าไม่เจอ นำไปสู่ step ต่อไปคือเข้าอุโมงค์เดี๋ยวคนไข้ก็ถามอีกอ้าวตอนนี้อุโมงค์จะจบไหมส่วนใหญ่จบครับ อุโมงค์ส่วนใหญ่จบแต่ต้องเป็นอุโมงค์ชนิดที่ทำ เอช อาร์ ซี ที เราเรียกว่า ซี ที สแกนแบบละเอียด ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วย สองระยะระยะหายใจเข้าและระยะระยะหายใจออกมันจะพอเห็นเลยครับอ่ะไม่เป็นไรเรารู้แค่นี้ก่อน งั้นถึงจุดนี้รู้แล้วนะแพทย์ก็จะซักประวัติเสร็จตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์เป่าปอดถ้าไม่จบก็อาจจะต้อง ซี ที โดยใช้หลักการละเอียดสูงนะฮะซึ่งจะต้องจะต้องจะต้องมีภาพหายใจเข้าและหายใจออก ซึ่งมันพอจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่บอกได้เลย โอเค ถึงจุดนี้จริงๆถามว่ามันมีเครื่องมืออื่นไหมมีนะครับปัจจุบันก็มีแล้ว แต่มันเป็นเครื่องมือที่พบได้เฉพาะในโรงเรียนแพทย์หรือ สถาบันวิจัยอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่ได้ แพร่หลายแล้วก็คนที่จะอ่านเครื่องมือนั้นเป็นเนี่ยก็มีไม่เยอะมีน้อยมากก็เป็นพวกนักวิจัยหรือแพทย์ระดับที่ทำวิจัยเท่านั้นงั้นผมว่าสำหรับประชาชนอีกห้าปีเนี่ยแค่นี้เพียงพอก่อน พอเสร็จปุ๊บเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นหลอดลมฝอยอักเสบ แพทย์เขาจะกลับมาดูอีกนะ งั้นหรือเราก็ต้องดูก็ได้ว่าเออหลอดลมฝอยเนี่ยมันเป็นหลอดลมฝอยเพียวๆเลยใช่ไหมอ่าหรือมันเป็นหลอดลมฝอยที่เชื่อมโยงกับหลอดลมใหญ่ อ่าอันนี้เจอบ่อยที่สุด หมายถึงว่าเอาใหม่นะหลอดลมใหญ่ที่ผมพูดในคลิปก่อนๆเนี่ยครับก็พวกอะไรฮะพวกหอบหืดถุงลมโป่งพองหลอดลมโป่งพองอันนี้เจอเยอะสุดเลยครับ ก็เหมือนคนไข้ผมมาด้วยไอเรื้อรังนะครับหอบเหนื่อยไอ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 ผ่านไปห้าปีหลังๆเริ่มมาเหนื่อยละสองปีหลัง เอ่อฟังปอดแล้วมีเสียงชัดเจนเอ็กซเรย์เหมือนจะใช่เป่าปอดเหมือนจะใช่ เอช อาร์ ซี ที ใช่เลยครับมีหลอดลมฝอยแต่มีหลอดลมใหญ่เกี่ยวข้องด้วยนะครับโดยเฉพาะหลอดลมโป่งพองอันนั้นก็เชื่อมโยงกันเป็นเรื่องเดียวกัน เราก็จะสรุปบอกคนไข้ว่าอ๋อคุณเป็นโรคปัญหาหลอดลมในปอดซึ่งมันโดนตั้งแต่หลอดลมใหญ่จนถึงหลอดลมฝอย หลอดลมฝอยที่เชื่อมโยงกับหลอดลมใหญ่ก็มีอีกนะครับเช่นหอบหืดถุงลมโป่งพองที่ผมพูดไปอันนี้กลุ่มตะกร้าที่หนึ่ง ตะกร้าที่สองก็คืออะไรฮะคือหลอดลมฝอยที่เชื่อมโยงกับ ปัญหาปอดอักเสบหรือเนื้อปอด หรือพวกกลุ่มโรคพังผืดปอดอันนี้ก็มีครับ คืออันนี้ผมพูดคร่าวๆเราไม่ต้องลงลึกนะครับฟังสบายๆแพทย์ ถ้าเรานะฮะผมก็จะสรุปอย่างนี้ครับหลอดลมฝอยก็ดูว่าไปจับคู่กับอะไรบ้างจับคู่กับหลอดลมใหญ่ไหมหรือจับคู่กับตัวเนื้อปอดพังผืดปอดไหมแพทย์เขาก็จะจับคู่ดู เออถ้าจับคู่เจอมันก็จะมีโรคกลุ่มซึ่งมันก็จะง่ายอันนี้ง่ายนะถ้าจับคู่เจอมันจะง่ายหน่อยเพราะมันมีที่มาที่ไป อันนี้จบ ถ้าจับคู่ไม่เจอสิอันนี้อันนี้พูด มันจะเป็นโรคเขาเรียกว่าโรคหลอดลมฝอย เพียวๆนะผมก็แปลเป็นภาษาไทยไม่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะหรือ primary bronchiolar disease ในใน adult มันเป็นโรคหลอดลมฝอยเพียวๆเลยคือมันเล่นแค่หลอดลมฝอยเลยมีครับมีเยอะนะครับ แล้วก็วุ่นวุ่นเพราะอะไรก็อย่างที่ผมบอกครับหนึ่ง จับ จับต้นเหตุยากหน่อย รักษายากเพราะว่ามันไม่ได้มียาจำเพาะเจาะจง นะครับ โอเคแค่นี้ก่อนทีนี้ถึงจุดนี้จบแล้วนะเคลียร์แล้วนะหลอดลมฝอยกันเลยงั้นกลับมากลับมาสำหรับใครที่มีอาการรู้สึกว่าเอไอนานมีหอบเหนื่อยรักษาไม่หาย โดยเฉพาะผู้หญิงในเมืองไทยโดยเฉพาะผู้หญิงนะหลอดลมฝอยก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยของเราได้ ห้ามคิดเองลองคุยกับแพทย์ลองตรวจดู นำไปสู่ สาเหตุอ่าอันนี้จบแค่นี้ก่อนสาเหตุคืออะไรสาเหตุเนี่ยแบ่งเป็นตะกร้าใหญ่ๆเลยครับใหญ่มาก สาเหตุอันดับหนึ่งที่เราเจอนะครับก็คือการติดเชื้อ ถ้าในเด็กก็เป็นพวกกลุ่มพวกอะไร อาร์ เอส วี ไวรัสไข้หวัดใหญ่หรือพวกกลุ่มไมโครพลาสมาเนะ แต่ในผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะแต่ผู้ใหญ่พวกหลอดลมฝอยอักเสบเรื้อรังเนี่ยก็วัณโรควัณโรคเทียมเชื้อราภูมิแพ้เชื้อราก็ยังได้หรือการติดเชื้ออย่างอื่นก็เป็นไปได้ ดังนั้นการซักประวัติพอจะเดาได้นะครับอย่างบ้านเมืองเราเนี่ยวัณโรคเทียมวัณโรคเนี่ยเป็นเยอะมาก ผมมีคนไข้เยอะนะครับที่เป็นหลอดลมฝอยอักเสบก็รักษามาหลายปีแล้วถึงสุดท้ายไม่ดีขึ้นก็ต้องลงเอยที่การส่องกล้องไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ บางคนก็เป็นภูมิแพ้เชื้อราบางคนก็เป็นวัณโรคเทียมบางคนก็เป็นวัณโรคบางคนหนองเยอะตรวจไม่เจออะไรเลยก็ต้องลองรักษาแบบวัณโรคดูสุดท้ายก็หายนะครับ นี่คือในผู้หญิงนะครับ นอกเหนือจากกลุ่มติดเชื้อแล้วกลุ่มต่อไปครับคือกลุ่มที่เราเจอบ่อยเหมือนกันคือ หลอดลมฝอยเชื่อมโยงกับภูมิต้านทานบกพร่องที่เจอก็พวกอะไรฮะโรครูมาตอยด์นะครับโรคหนังแข็งโรคโจเก้นนะครับหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบของลำไส้กลุ่มต่อไปครับที่เจอไม่น้อยครับก็คือกลุ่มที่สัมพันธ์กับสูบบุหรี่ บุหรี่ที่ตัวดีเลยครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นอีก อีก chapter หนึ่งอีกตอนหนึ่งผมขอทำล้วนๆเลยว่าหลอดลมฝอยอักเสบที่มีความเชื่อมโยงกับบุหรี่ อันนั้นง่ายมากครับเพียงแค่หยุดบุหรี่หลอดลมฝอยหายเองไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยอันนี้เจอในวัยรุ่นเยอะอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วหลอดลมฝอยอักเสบเกิดขึ้นจากบุหรี่ได้บุหรี่ไฟฟ้าได้พวกสารเคมีทั้งหลาย กลุ่มที่สี่ครับคือกลุ่มที่เราสูดควันพิษทั้งหลาย ควันพิษอะไรฮะตั้งแต่ควันพิษโรงงานควันพิษสารเคมีควันพิษการเผาไหม้นะฮะ เช่นเนี่ยพวกสงครามเนี่ยเผายางเผาอะไรกันเนี่ยพวกนี้ฮะเป็นหมดเลยฮะสารเคมีที่เราสูดเข้าไปฝุ่นอย่างเงี้ยฝุ่น พี เอ็ม ฝุ่นโรงงานนะครับ อันนี้เป็นได้เลยครับเพราะย้ำอีกทีฮะหลอดลมฝอยเนี่ยมันเล็กมากนะไอ้สิ่งที่เราสูดเข้าไปเนี่ย มันเล็ดลอดเข้าไปไปจบที่ปลายทางเนี่ยโอ้มันตันหมดมันเหมือนท่อมันตันหมดเลยนะครับ อีกกลุ่มหลังๆก็จะเป็นที่เจอไม่น้อยก็คือพวกสำลักอาหารเรื้อรังอันนี้ผมเจออยู่เรื่อยๆเพราะผมก็จะมีคนไข้ที่ติดเตียงนะครับต้องใช้สายยางหรือกินทางปากหรือพวกที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองตีบนะครับอุบัติเหตุพวกนี้ต้องกินทางปากก็จะมีสำลักวันละนิดวันละนิดเนี่ย น้ำลายเชื้อโรคในช่องปากกรดอย่างเงี้ยมันก็จะลงในปอดนะครับผมก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งเป็น เป็นภรรยาของครูผมเองนะครับ ท่านก็เป็นมะเร็งในช่องปากผ่าตัดไปแล้วฉายแสงไปแล้วก็ดีนะครับแต่ว่ากล่องเสียงไม่ค่อยแข็งแรง ต้องกินด้วยความระมัดระวังก็จะไอบ่อยท่านก็จะมีการสำลักแอบแฝงนะครับปอดก็จะเริ่มเนี่ยเป็นหลอดลมฝอยอักเสบแต่ของแกมันไปสู่ระยะมีพังผืดปอดไปละ อย่างที่ผมบอกหลอดลมฝอยอักเสบเนี่ย <coughs> เวลามันหายเนี่ยถ้าหายเกลี้ยงก็โชคดีไปแต่ถ้าหายแล้วมันเกิดแผลเกิดเป็นพังผืดมันก็จะวุ่นวาย อย่างคุณแม่ท่านนี้ก็ติดตามกับผม สองสาม เดือนทีสี่เดือนทีนะครับแต่ปีหนึ่งก็จะมีการติดเชื้อแทรกอยู่บ่อยๆงั้นการสำลักแอบแฝงก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดหลอดลมฝอยอักเสบเรื้อรังได้ กลุ่มต่อไปครับคือกลุ่มพวก เอช ไอ วี คนที่เป็นเอดส์อันนี้มีครับ ผมก็เคยมีคนไข้ที่เป็นเอดส์แล้วไอเรื้อรังหอบเรื้อรังนะครับ หอบเรื้อรัง รักษาแบบหอบหืดแล้วพ่นยาแล้วฉีดสเตียรอยด์แล้วเอาไม่อยู่ครับ ไป ซี ที เอช อาร์ ซี ที เจอเป็นลักษณะหลอดลมฝอยอักเสบซึ่งก็เชื่อมโยงกับ เอช ไอ วี ที่ ซี ดี โฟร์ ที่ต่ำๆมากๆอันนี้มันมีเหตุผลมีข้ออธิบายลึกๆผ่านไปก่อนเราไม่ต้องลงลึก กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่พวกที่ผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะไม่ว่าจะเป็นปลูกถ่ายไขกระดูกปลูกถ่ายไตอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงหรือปลูกถ่ายปอดเองก็ตามมีความเชื่อมโยงกับหลอดลมฝอยอักเสบ ทำไมอ่ะอธิบายง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคือย้ำอีกทีหลอดลมฝอยเนี่ยมันเล็กมากแล้วมันก็วิ่งคู่กับ น้ำเหลืองเรา นั้นเวลาเราปลูกถ่ายอวัยวะสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเซลล์มันจะออกมาเยอะมาก เซลล์ภูมิต้านทานเรามาต่อต้าน อวัยวะที่เข้ามาในร่างกายเรา งั้นไอ้เซลล์พวกนี้มันก็จะไปอุดไปคาอยู่ตามเส้นเลือดฝอยหรือว่าหลอดลมฝอยมันก็จะเกิดปฏิกิริยา ทำให้เกิดการอักเสบได้ แค่นี้ก่อนก็แล้วกันงั้นผมคิดว่าสำหรับเหตุผลจริงๆมันมีมากกว่านี้นะผมสรุปแค่นี้แหละสำหรับชาวบ้านที่ต้องรู้นะครับทั้งหมดทั้งปวงถ้าจะให้น้ำหนักและให้ความสำคัญและรณรงค์ ผมก็จะบอกเลยว่าถ้าเราไม่อยากเป็นหลอดลมฝอยอักเสบเนี่ยบุหรี่เป็นอะไรที่เราต้องเลิกเพราะว่าหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า หลอดลมฝอยอักเสบเกิดจากบุหรี่นะสองคือการสำลักใส่ใจระวังผมพูดเสมอสำลักอาหารไปดูในคลิปเก่าๆได้การติดเชื้อ <coughs> ฉีดวัคซีนรณรงค์ภูมิต้านทานบกพร่องก็หาความเชื่อมโยงกัน แล้วก็สุดท้ายเลยครับคือฝุ่น เผาไหม้สารเคมีทั้งหลายนะครับอันนี้ไปดูเลยมีความเชื่อมโยงชัดเจนงั้นถ้าจะรณรงค์ก็คงเป็นห้าโรคนี้ จบที่สาเหตุสุดท้ายคือการรักษาจริงๆหลอดลมฝอยเองเนี่ยมันไม่ได้มียาจำเพาะนะครับ เวลาหมอจะรักษาเราเขาก็จะดูว่าสรุปแล้วคนนี้เป็นหลอดลมฝอยอักเสบ เกิดจากสาเหตุอะไร รักษาที่ต้นเหตุนั้น เช่นเกิดจากการสาเหตุสำลักบ่อยก็ไปรักษาที่ป้องกันการสำลัก เกิดจากโรคภูมิต้านทานบกพร่องก็ไปรักษาที่โรคข้อโรค เอส แอล อี โรคโจเก้นโรคหนังแข็งก็ไปรักษาที่ต้นเหตุ โอเคนะฮะรักษาที่ต้นเหตุ หรือเกิดจากการติดเชื้อก็ไปรักษาที่การติดเชื้อโอเคนะ รักษาประคับประคองเช่นอาจจะใช้พ่นยาอาจจะใช้ยาขยายหลอดลมอาจจะใช้ยาละลายเสมหะอาจจะใช้ยาแก้ไออันนี้ตรงไปตรงมา สี่อาจจะใช้สเตียรอยด์ได้ บางกรณีอันนี้ดูเป็นกรณีกรณีไป เดี๋ยวแพทย์จะเป็นคนบอกเองว่าจำเป็นหรือไม่ถ้าจำเป็นใช้นานแค่ไหนมีบทบาทอย่างไรข้อดีข้อเสียไงผ่านอันนี้ถูกไปก่อน หรือบางกรณีอาจจะต้องใช้ยากดภูมิบางตัว ในกลุ่มยาเสร็จ ต่อไปก็อาจจะถึงขั้นบางคนอาจจะต้องกายภาพมีการเคาะปอดมีการทำให้เสมหะหลุดนะฮะ หกการรณรงค์เลิกบุหรี่อันนี้แน่นอนครับต้องรณรงค์เลิกบุหรี่ งั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยส่วนใหญ่ก็หาย แต่จะมีบางกลุ่มนะฮะที่ไม่หายรักษาอยู่นานมากแล้ว ก็อาจจะต้องลงเอยด้วยการ ปลูกถ่าย ปอด ก็คือมันไม่ได้ละก็ต้องปลูกถ่ายปอดเลยซึ่งอันนี้จากประสบการณ์ผมยังไม่มีนะครับแต่ผมเคยเห็นไปดูงานที่อื่นก็เคยเห็นนะครับแต่ว่าน้อยครับบ้านเราปลูกถ่ายปอดยังน้อยอยู่นะครับ อ่ะไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนถึงจุดนี้ทุกคนเคลียร์หลอดลมฝอยอักเสบในผู้ใหญ่เนี่ยไม่ไม่ได้ว่าเจอ น้อยนะจริงๆมันเจออยู่เรื่อยๆครับแต่ผมคิดว่าหมอหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์หมอปอดเนี่ยจะเจอหลอดลมฝอยอักเสบเยอะ แล้วก็ก็ยอมรับว่าเราเองก็ไม่ได้มีความรู้ครบถึงวันนี้นะเพราะว่าเราก็จับตามองเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกๆวันเพราะว่าข้อมูลข่าวสารทางการแพทย์มันก็เปลี่ยนอยู่ทุกปีนะครับ หลอดลมฝอยเนี่ยผมชอบแล้วก็ผมรู้สึกว่ามัน ไม่รู้ทำไมถึงชอบนะแต่ว่าไอ้พวกกลุ่มหลอดลมเนี่ยชอบแต่ว่ารักษาไม่ค่อยไม่ค่อยหายคนไข้ก็มารักษาไปสัก ปีสองปีก็เปลี่ยนหมอมันก็มันได้แค่นี้จริงๆ ก็พยายามครับพยายามก็ไม่รู้ว่าจะ ฟ้าลิขิตจะคิดวิจัยอะไรออกแต่ว่ามันมันมันยากครับโรคนี้เป็นโรคกำพร้างั้นถ้าจะให้รณรงค์ตั้งแต่ต้นทางเลยก็คือดูแลสุขภาพปอด โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะครับบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชงกัญชาควันฝุ่นนะฮะสภาพอากาศสุขภาพตัวเองผมพูดได้หมดแล้ว ดูแลตั้งแต่ต้นทางเลยครับ เวลาเราเข้าสู่วัยกลางคนหรือแก่ตัวเราเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเพราะเวลามันเป็นแล้วมันรักษายากนะครับ อ่ะหวังว่าวันนี้คงได้ประโยชน์เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมดีขึ้นกว่านี้ผมจะทำอีกสองคลิปให้อ่ะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม